เนี่ยดูติกาเนี่ย ดู มะละกอกำลังมีดอกเลยดู ที่ยายให้ตาปลูกไว้อะ ต้น มะม่วงไปแล้วเนี่ย ตามเสาต้นมะม่วงมาแล้ว นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อะ ดกเป็นไงจ๊ะเนี่ย นะจ๊ะ มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำเสาต้น มะม่วงไปแล้วเนี่ย ตามเสาต้นมะม่วงมาแล้ว นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อะ ดกเป็นไงจ๊ะเนี่ย ดูดิ สวนยายน่ะ ธรรมชาตินานๆจะมาสักทีหนึ่ง ดูสิจ้า แล้วก็ ดูดิ ทำเสาม่วงแล้ว ไอ้ต้นนี้ก็ ต้นนี้ต้นใหญ่เลย ดู ต้นโอ้โหกำลังออกเต็มเลยลูกนะจ้า ชะอมกำลังขึ้น ก็จะทำแบบ ร่มรื่นดีเป็นจ้าดู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ขมๆอ่ะ ใบขี้เหล็กจ้ะ นี่แม่ พริกอะไรนะพริก ที่เราแกงอะไรอร่อยจ้ะ ดู มะละกอที่ใหญ่นะจ๊ะ มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำเสาต้น สวนอันนี้ สวนนี้ ที่ยาย ทำไม มาชมสวนกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาชมสวนกันนี่ มาชมสวนกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาชมสวนกันนี่ มะม่วงยายนี่ ดูสวนมะม่วงยาย ให้เขาทำเสาแล้วจ้ะเนี่ย ให้เขาทำเสา เนี่ยยายเป็นการเขาปลูกไป มะม่วงน้ำดอกไม้โดยชะอม กำลังขึ้นนะจ๊ะ ชะอมกำลังขึ้น ก็จะทำแบบ กำลังออกดอกกำลัง ยอดสวย กำลังออกเลย นี่สวยเหมือนที่แล้ว ดูที่มะม่วงป่าเล็ก เพิ่งปลูกใหม่อ่ะ เพิ่งปลูกใหม่ พี่น้องจ๋า นี่ ยายไม้ดูพริกดูที่พี่น้องดูที่พริกเนี่ย นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อ่ะ ดกเป็นไงจ๊ะเนี่ย พี่น้องจ๋าดูดิ มีแต่ของกิน ดูที่จ้าดูที่จ้า ดูสวนมะม่วงยายนี่ ดูสวนมะม่วงยาย ให้เขาทำสาวแล้วจ้ะเนี่ย ให้เขาทำสาวจ้า อมกำลังขึ้น ก็จะทำแบบนี้จ้า มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำสาวต้นนะจ้า มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำสาวต้น เนี่ยยายเป็นการเขาปลูกไป มะม่วงน้ำดอกไม้โดยชะอม กำลังขึ้นไม่ได้ฉีดยานั้นจะเป็นอย่างนี้มันกำลังดกเลยไหนไหม กำลังดกเลยจ้ากำลังดกเลยดูดิ พริกอ่ะ นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อ่ะ ดกเป็นไงจ๊ะเนี่ย มะม่วงยายนี่ ดูสวนมะม่วงยาย ให้เขาทำสาวแล้วจ้ะเนี่ย ให้เขาทำสาวดีละบ้างเนี่ย ธรรมชาติ นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อ่ะ ดกเป็นไงจ๊ะเนี่ย จ้า อมกำลังขึ้น ก็จะทำแบบมะม่วงยายนี่ ดูสวนมะม่วงยาย ให้เขาทำสาวแล้วจ้ะเนี่ย ให้เขาทำสาว ลมลื่นดีเป็นจ้าดู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ขมๆอ่ะ ใบขี้เหล็กจ้ะ มาชมสวนกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาชมสวนกันนี่ ทำสาวม่วงเลย ทำสาวม่วงแล้วเป็นแบบนี้จ้ะ บรรยากาศร่มรื่น มาชมสวนกันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า มาชมสวนกันนี่ ทำสาวม่วงเลย ทำสาวม่วงแล้วเป็นแบบนี้จ้ะ บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นดีเป็นจ้าดู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ขมๆอ่ะ ใบขี้เหล็กจ้ะ ทันทีละบ้างเนี่ย ธรรมชาติ ร่มรื่นดีเป็นจ้าดู อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ขมๆอ่ะ ใบขี้เหล็กจ้ะ เราก็ไปแกงเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวเลยจ้ะเนี่ย เป็นแถวเป็นแนวจ้า นี่ ยายเด้อ นี่จ้าดู นี่ ขี้เหล็กก็ขึ้นเต็มเลย เดินนะจ๊ะนี่ ถือไม้กระเท้าเดิน มาดูเขา ตัดหญ้ามีตะไคร้มีอะไรด้วยนี่ดู ต้นนี้กำลังธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาติเนี่ยมาดูชมสวนจ้ะ นานๆมาทีนึง มันก็ทำสาว มะม่วง นี่แม่ พริกอะไรนะพริก ที่เราแกงอะไรอร่อยจ้ะ ดู มะละกอที่ยาย เนี่ยได้เป็นการเขาปลูกไป มะม่วงน้ำดอกไม้โดยชะอม กำลังขึ้นแม่ตาปลูกไว้ดูสิกำลังออกดอกจ้าดูสิ ถ่ายดอกให้ดูเลยเนี่ย ถ่ายดอกให้ดูเลยจ้า นี่นะจ้า มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำเสาต้น นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อ่ะ ดกเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย ให้ตาปลูกไว้ดูสิกำลังออกดอกจ้าดูสิ ถ่ายดอกให้ดูเลยเนี่ย ถ่ายดอกให้ดูเลยจ้า นี่ทันทีละบ้างเนี่ย ธรรมชาตินี่ดู ต้นนี้กำลังธรรมชาตินะจ๊ะ ธรรมชาติเนี่ยมาดูชมสวนจ้ะ นานๆมาทีนึง นี่ดูดิ ดูพริกนี่ พริกที่ยายให้ตาปลูกไว้อ่ะ ดกเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย มันก็ทำสาว มะม่วง สวนอันนี้ สวนนี้ ที่ยาย ทำมายายนะ ดูสวนยายนี่ ที่ต้นนี้เนี่ยดูติกาเนี่ย ดู มะละกอกำลังมีดอกเลยดู ที่ยายให้ตาปลูกไว้อะให้ตาปลูกไว้ดูสิกำลังออกดอกจ้าดูสิ ถ่ายดอกให้ดูเลยเนี่ย ถ่ายดอกให้ดูเลยจ้า นี่ แล้วก็ ดูสิ ทำสาวม่วงแล้ว นะจ๊ะ มีตะไคร้ด้วย ดูดิ ให้เขาทำเสาต้น ไอ้ต้นนี้ก็ ต้นนี้ต้นใหญ่เลย ดู ต้นโอ้โหกำลังออกเต็มเลยลูกเป็นมา